โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมขั้นต่ำเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 10 บาทนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 500 บาทนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรีแอปใหม่นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะสอนว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมในส่วนของแอปหาเงินฟรีแอปใหม่นะครับผมขั้นต่ำเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 10 บาทนะครับรับได้สูงสุดถึง 500 บาทเลยนะครับผมทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำพร้อม ๆ กันเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการรับเงินฟรีนะครับหรือว่าทำการถอนเงินนะครับผมแอปนี้มีชื่อว่า StarCoin นะครับก็เป็นแอปมาใหม่นะครับที่เพิ่งได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของขั้นตอนการสมัครการใช้งานนะครับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับหรือว่ายังไม่มีตัวแอป สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับให้เรานะครับผมเขียนชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้สามารถค้นหาและก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลย ถ้าเราค้นหาแล้วไม่เจอนะครับกดลิงก์ดาวน์โหลดนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับสามารถดูตามคลิปด้านล่างได้ ผมมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้ กดสมัครตามคลิปได้เลยนะครับหรือว่ากดเข้ามาในแอปนะครับทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำได้เลย การสมัครไม่ยาก เป็นการสมัครเข้าในส่วนของGoogle นะครับหรือว่าอีเมลเนาะในการสมัครไม่ยากนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับให้เราดูที่เมนูตรงนี้นะครับผมมีเมนูบ้านนะครับแล้วก็การเชิญ จากนั้นเนี่ยให้เรามากดตรงนี้นะครับในส่วนของการอ้างอิงตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนะครับการกรอกรหัสอ้างอิงตรงนี้เนี่ยกรอกได้เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการกรอกเนี่ยเขาให้เวลาแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับถ้าเรายังไม่มีรหัสเชิญเพื่อนนะครับหรือว่ารหัสอ้างอิงเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมมีรหัสโค้ดไว้ให้ แต่ถ้ามีของเพื่อนเนี่ยแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของรหัสโค้ดนะ 2475579 นะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนั่นเอง ต่อมานะครับวิธีการทำเงินนะครับว่าต้องทำอย่างไร ในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็เป็นแอปในการดาวน์โหลดแอปต่างๆ แล้วก็ทำภารกิจรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับพอเรามีคะแนนแล้วเนี่ยเราก็นำคะแนนนะครับมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับในส่วนของการเล่นนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะมีเมนูเพิ่มเติมในส่วนของเมนูบ้านนะมีเล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับที่เป็นจอยเกมเนาะเราก็เข้ามาเล่นตรงนี้นะครับโดยการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งแอปเกมต่างๆ ลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจต่างๆนั่นเอง ตรงนี้นะครับคะแนนที่เขาให้เรานะครับผมอย่างเช่นแอป Shopee เนี่ยเขาให้เราอยู่ที่ 4,801 คะแนนนะครับเกมนี้นะครับผมในส่วนของ Kingdom War นะครับ 1,420 คะแนนนะครับถ้าเราทำเกมแรกเนี่ยไอเกมด้านล่างตรงนี้เนี่ยเสร็จภารกิจนะครับทั้งหมด 1,424 คะแนนเนี่ยเราสามารถถอนเงินขั้นต่ำได้เลยนะครับอยู่ที่ 10 บาทนะครับผมอันนี้เนี่ย 1,800 คะแนนนะครับถ้าเราทำเสร็จนะครับก็น่าจะได้ถอนอยู่ที่ประมาณ 20 หรือ 50 บาทนี่ผมไม่แน่ใจเนาะดูตามรูปด้านขวานะครับมันจะมีคะแนนขึ้นมาให้เราดูนะครับแอปที่เราติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดมานะครับจะอยู่ตรงรูปหัวใจตรงนี้นะครับผมเราต้องเข้าไปเล่นแอปที่เราดาวน์โหลดมาอย่างเช่นเกมนี้ที่ผมดาวน์โหลดมานะครับแล้วก็ต้องทำภารกิจให้เสร็จนะครับอันนี้คือวิธีการเล่นเกมนะครับต่อมานะครับผมรับเพิ่มเติมนะครับจากการทำภารกิจหา ticket สีเหลืองตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปทำภารกิจตรงนี้ได้นะและก็ได้รับเพิ่มเติมตรงนี้น่าจะยังไม่เปิดนะครับเราจะต้องลงทะเบียนภายใน 30 วินาทีนะครับต่อมาเรามาดูที่การเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้เราสามารถสร้างรายได้จากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเพิ่มเติมได้ซึ่งการเชิญเนี่ยเราเชิญได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดนะครับอยู่ที่การนำเสนอของเพื่อนๆเลยนะครับว่าจะนำเสนอแบบไหนอย่างไรในการแนะนำหรือว่าเชิญชวนนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับคะแนน100คะแนนนะครับผมหลังจากที่เพื่อนของเราใส่รหัสโค้ดนะครับแล้วก็รับอย่างน้อย1คะแนนในการทำภารกิจหรือว่าการเล่นเกมต่างๆนะครับเราก็จะได้100คะแนนแล้วก็จะได้รับอีก 30% ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับต่อมาเรามาดูที่การถอนนะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ย10 บาทนะครับมันถอนได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับหากเราถอนเงิน10 บาทไปแล้วมันก็จะเริ่มต้นที่20 บาทนะครับในการถอนเงิน10 บาทเนี่ยคุณจะต้องมีคะแนนเหรียญทองนะครับอยู่ที่ 1,400 นะกดเข้าไปในการถอนเงินนะครับกรอกเบอร์ wallet นะครับทั้ง2ช่องให้เหมือนกันนะครับการกรอกเบอร์ wallet เนี่ยควรที่จะตรวจสอบก่อนการกดบันทึกนะครับเพราะว่าเมื่อเรากรอกผิดและกดถอนเงินไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ได้รับเงินนั่นเองนะครับก็ควรจะตรวจสอบให้ดีทุกรอบในการถอนเงินนะโอเคนะครับเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับตัวนี้เขาก็จะถามเราอีกรอบนึงครับว่าคุณแน่ใจที่จะทำการถอนในส่วนของเงินตรงนี้เข้า TrueMoney Wallet ตามเบอร์ที่เรากรอกหรือเปล่ากดถอนเงินได้เลยในส่วนของการถอนเงินนะครับคุณจะได้รับเงินนะครับภายใน 24 ชั่วโมงนะครับก็กดยืนยันนะจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของประวัติการถอนเงินด้านล่างเลยจำนวน10 บาทที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับตรงนี้กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับผมได้สร้างคำขอนะครับในการถอนเนี่ยวันที่ 18 เดือน 3 นะครับเวลานะครับ 5:28 น.นะครับผมจำนวน49 วินาทีเนาะเมื่อกี้มีการแจ้งเตือนด้านบนนะครับเห็นไหม10 บาทยอดเงินเข้ามาแล้วนะครับถอนเงินไปไม่ถึง 1 นาทีด้วยซ้ำนะครับเงินเข้ามาแล้วนะสถานะตรงนี้อาจจะยังรอระหว่างการตรวจสอบอยู่นะครับแต่ว่าเงินที่เราถอนเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับโอเคนะครับตรงนี้เป็นการแจ้งเตือนนะครับที่เราได้ทำการถอนเงินไปเมื่อกี้เนาะจำนวน10 บาทนะครับผมกดถอนปุ๊บเงินก็เข้าที่ TrueMoney Wallet เลยนะครับถือว่าเข้าเงินเข้าเร็วมากนะครับในส่วนของแอปนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับผมก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับแอปนี้ได้เงินจริงนะถ้าใครชอบการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ